ไปชวนนะครับคุณผู้ชมไปอุดหนุนกันเป็นสินค้าไข่เค็มนะครับฝีมือของชาวบ้าน เจ้านี้เขารับซื้อเอาฟาร์มนะครับคุณผู้ชมเป็นไข่เป็ดจากฟาร์มชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่โดยตรงเลยครับคัดใบใหญ่เน้นๆแล้วก็มาทำไข่เค็มสูตรของพวกเขากันนะครับตอนนี้ได้ไข่แดงที่มันนัวแล้วก็เค็มน้อยด้วยแล้วก็กำลังจะก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจแฟรนไชส์เพื่อให้รุ่นต่อไปได้เข้ามาศึกษากันครับเนื้อไข่แดงที่มันแล้วก็นัวครับไม่กระด้างเกินไปต้องมาลองชิมไข่เค็มยายอ้วนเจ้านี้กันนะครับที่ผลิตโดยยายอ้วนหรือว่านางอุบลพันธ์กระวิกชาวบ้านชุมชนวัดแหลมทรายอำเภอเมืองสงขลาครับนี่เป็นไข่เค็มที่พัฒนาสูตรมาจากหน่วยงานที่ฝึกอบรมการทำไข่เค็มใบเตยกะทิสดโดยตรงนะครับเขาคัดไข่เป็ดเน้นไข่สดเบอร์ใหญ่ๆเลยครับสั่งไข่เป็ดมาจากผู้เลี้ยงที่คาบสมุทรสทิงพระโดยตรงเลยครับ
ถ้าเราใช้ไข่เบอร์เล็กไข่แดงมันจะนิดเดียว แต่นี่กินแล้วมันจุเลยแล้วว่า
ก็เป็นการส่งเสริมผู้เลี้ยงเป็ดไข่โดยตรงอีกด้วยจะได้เนื้อไข่แดงขนาดใหญ่กินเต็มคำนะครับไข่จะมีความสดมากเลยทำให้ไข่แดงเยิ้มและไม่กระด้างนะครับใช้กะทิจากการคั้นมะพร้าวโดยที่ไม่เติมน้ำนะครับเอามาปั่นรวมกับใบเตยก่อนจะผสมกับดินสอพองแล้วก็เกลือไอโอดีนนะครับนำมาพอกกับไข่เป็ดที่ผ่านการล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งจากนั้นก็พอกอีกชั้นนะครับกับกากมะพร้าวผสมเกลือเพื่อป้องกันกากมะพร้าวบูดก่อนนำไข่ที่ผ่านการพอกแล้วนะครับไปซีลด้วยพลาสติกรับอาหารอีกชั้นหนึ่งก็เป็นอันเสร็จนะครับรอให้ครบ6วันนะครับก็เอามาทอดเป็นไข่ดาวได้เลยครับหรือว่าถ้ารอต่อ12วันอันนี้ก็เหมาะเอาไปต้มกินได้ครับ
เอ๊ะมันแปลก เพราะว่าที่แปลกกว่าไข่เค็มปกติก็คือไข่แดงเขาจะนัว แล้วก็มัน นะคะ กว่าจะได้ตรงนี้มาก็รู้ว่าในกลุ่มของวัยผู้สูงอายุแบบคนทำเนี่ยนะ จะไม่ชอบเรื่องความเค็มนำ ก็เลยเอามาปรับรสชาติที่เป็นกลุ่มของตัวเอง นะคะแรกๆก็ทำแล้วก็เอาเป็นของฝากคนนู้นคนนี้เพื่อนฝูงจนเพื่อนๆบอกว่าทำขาย ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาตรงนั้นค่ะตั้งแต่ก่อนโควิดเลยค่ะ
ส่วนด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยก็มอบหมายให้นักวิชาการมาให้คำแนะนำส่งเสริมทั้งเรื่องบรรจุภัณฑ์การตลาดนะครับแล้วก็การพัฒนาเชิงธุรกิจด้วยส่งเสริมให้ไข่เค็มยายอ้วนนะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้า
เซงว่าแต้มไส้ที่จะ คนพอรุ่นเก่าๆพอ
ได้ทั่วไทยครับพร้อมกับบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวสินค้าด้วย
อาจารย์สำราญเพิ่นยื่นมาเป็นประ
ตอนแรกเรามองว่าจริงๆของยายอ้วนเนี่ยมีความอร่อยมีความสดแต่ในเรื่องของการตลาดเนี่ยผู้บริโภคขาดการรับรู้ขาดการรู้จักในแบรนด์ของยายอ้วนนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วยายอ้วนเนี่ยอยู่ในพื้นที่เมืองสงขลาเลยจริงๆมาซื้อได้ง่ายนะคะมารู้จักได้ง่ายมากเลยแต่ขาดการที่เราสร้างแบรนด์ค่ะแล้วก็ให้ผู้บริโภคโดยทั่วไปได้รู้จักนั่นเองส่วนประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของกระบวนการหลังบ้านละกันนะคะกระบวนการหลังบ้านอาจจะยังขาดในเรื่องของความพร้อมอยู่ตอนนี้ยายอ้วนทำได้อร่อย แต่เราต้องมาคอยพยากรณ์ค่ะว่ารองรับต่อออเดอร์ลูกค้าได้ไหมจัดส่งได้ไหมซึ่งก็เข้าสู่กระบวนการในการบ่มเพาะผู้ประกอบ
ปัจจุบันทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตยกะทิสดตามคำสั่งซื้อครับแล้วก็เปิด pre-order แล้วก็จะทำ 210-240 ฟองต่อสัปดาห์ครับราคาแพ็คละ 80 บาทมี 6 ฟอง พร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มีคำแนะนำในการกินด้วยเพื่อให้ได้ไข่เค็มที่รสชาติตรงกับความต้องการของลูกค้าและตั้งใจจะพัฒนาไปสู่ธุรกิจแฟรนไชส์ในอนาคตเพื่อรุ่นลูกหลานในครอบครัวจะได้
ถ้าเราใช้ไข่เบอร์เล็กไข่แดงมันจะนิดเดียว
สืบทอดอาชีพกันได้ครับ แม้ว่าสูตรจะลงตัวแล้วแต่ว่ายายอ้วนเนี่ยก็ยังพัฒนาเรื่องของความอร่อยใหม่ๆแล้วก็อาจจะหาสมุนไพรส่วนผสมใหม่ๆนะครับมาผสมกันลงไปต่อเพื่อเอาใจกลุ่มนักท่องเที่ยวรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะครับ
ถึงอันนี้กินแล้ว